ไปไหม ไปไหม ไปต้องขึ้น ขึ้นให้ได้ ไปไหม ไปไหมลูก ไปไหม ไปไหม โอ้ อ่ะ ขึ้น ไปเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นเลย ขึ้น ขึ้น ตัวใหญ่ไหมคะ มาขอ ไอ้หูลูก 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 ไปวิ่งเล่นทุ่งหญ้าสะวันนามาหรือเปล่าเนี่ย หญ้าเต็มเลย
เห็นหูหนูไหม เห็นหูหนูไหม
เห็นหูขามไหม อยู่เนี่ย เทียบสายก่อน หนูไม่ลงสิลุง ไม่เอา ไม่ลง ยืนก่อน เนี่ย ไม่ไหวแล้ว นั่งลง ขามนั่งลงก่อนลูก เออ แล้วขอมือกัน ขอมือ ขอมือแม่ ขอมือกันนะ
ขอบ่ได้ ขอบ่ได้
ได้
มันสิตก
ตก ไป บึ้มมากเลยอะ
ขอขามไปแล่น
ไปแล่นไป
ขอขามไปแล่นเล่นจักหน่อย
อุ้มไม่ไหว ปวดหลังอะ ขอมือก่อน ขอมือกันก่อน ขอมือก่อน
ไปดีกว่า
ไปดีกว่านะ มาหาแม่หน่อย ค่ะ มาหาแม่หน่อย ไปเกาะ ไปเกาะ ไปเกาะพี่เมฆ โอ้โห ดูตูดดิ
ฮะ ตูดใหญ่ๆ ของใครกันนะ ตูดใหญ่ๆ ของใครกันเอ่ย แอว สร้างอาณาเขตซะงั้น
ปวดฉี่เหรอลูก
แม่ก็ไม่รู้อะไรเลย
ทางนี้ ทางนี้มาล้างก่อน
พี่ขามปวดฉี่ แม่รู้ไหม
ไม่รู้เลยเนี่ย นี่ก่อน เอามา น้ำไม่ไหลหรอ มานี่
โอ้ย
ไอ้ยา หูลูก หูลูก ขอมือก่อน มาหยอกกัน ไม่ต้อง หมาอ้วนนะคะทุกคน
ชอบโชว์ก้นอยู่เรื่อยเลย
เมื่อกี้จำเสียงได้วิ่งมาเลยอะ ไม่เอาค่ะ ไม่กินไม่กลัวอีกแล้ว
ไว้
แม่
มันเป็นแผนล่อซื้อ ล่อซื้อ
ล่อซื้อ อยากเล่นน้ำ
แล้วก็อาบใช่ไหมลูกวันนี้
วันนี้อาบน้ำแล้วล่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
กำหนดอาบวัน 3 วัน วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ วันจันทร์อังคารได้ไป ค่ะ วันนี้แม่อาบน้ำให้ไหมคะ
บ้า
ไหมคะ
ขามยังบ่อยาก
ขามยังไม่อยากอาบนะ ขามเน่าแล้วนะลูก แต่กลิ่นยังไม่ค่อยแรง มาออกมาออกมาไม่ต้องไปขุด
ครับขอขุดก่อนแม่
ลิ้นเอาไม่ได้
ครับขอขุดก่อน
ไม่ได้เลยออกไปเลย
ไหนๆก็จะได้อาบแล้ว
ไม่ได้เลยขี้เกียจเพื่อนเยอะไม่เอา เดี๋ยวตีนะไม่เอาไม่เอา ครับ
ทิ้งดิ่ง
ดิ่งละ ขออ้วนขออ้วนดูดิเปื้อนอีกแล้วดูดิ อย่ามาเนียน เนียนเนียน
กลัว
<laughs> ทำไมมากลับบ้านมารอบนี้ทำไมน้องตัวใหญ่ทำไมน้องตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้โห
กินอะไรเข้าไป
เห็นทุกวันยังว่าตัวใหญ่เลยนะ ใช่ไหมพี่ขาม
หนูกินอะไรเข้าไปเนี่ย กินอะไรเข้าไป อ้วน
ไหนหนูบอกซิว่าหนูกินอะไร
ตายเนี่ยตายเนี่ย ตายเนี่ย ดูสภาพ เพื่อน
เอาให้สุดเลย ไปให้สุดแล้วหยุดที่อาบน้ำ สวัสดีค่ะ
ดูเปื้อนนะลูกโอ้ยเปื้อนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นเปื้อนอะไรอีก
โอ้คุณแม่รีวิวฟันน้องหน่อย
เดี๋ยวฟันดิดูดิ
รีวิวฟันพี่ขามหน่อย
เดี๋ยวอุ้ยออกแล้วแม่มดหลุดแล้ว
ตายฟันหลุดฟันร่วง
นะ โอ้ยเขี้ยวหลุดแล้วลูก ดูดิ เลือดออกแล้วเดี๋ยวแม่ดูก่อนแม่ดูก่อนอย่าเพิ่งหนูใจเย็นหนูใจเย็น ฟันซ้อนออกหมดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ว้าว <laughs> ดิ้นมา
ขามบ่อยากโชว์อุ้ยแต่เลือดออก
โอ้เลือดออกจริงนะน่ะแม่มดมันหลุดแล้วฟันซ้อนก็ขึ้นไหมดูฟันซ้อนดิ
ขึ้นอยู่
ฟันซ้อนขึ้นแล้วนะหลุดละหลุดละ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
จะเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยจะเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
หนุ่มน้อย3 เดือน
ดูดิดูจากไซส์แม่แม่ก็ไม่ใช่ผู้หญิงตัวเล็กนะคะทุกคน
เปรียบเทียบนะคะ อ่ะแม่นอนสิ
แม่บอกไม่ได้จะว่าอะไรนอน อ้วนของแม่อ้วนของแม่ดูจี๊บเป็นหนุ่มแล้วเหรอ เบื่อแล้วอยู่บ้านกับอยู่ในบ้านกับยายยายกักขังหน่วงเหนียวแล้วอย่าลูกไม่เอาไม่เอาใจเย็น เลือดออกปากอะทำไง
ทำไมต้องกักขังหน่วงเหนี่ยว เมื่อเช้าสร้างวีรกรรมอะไรไว้
เมื่อเช้าสร้างวีรกรรมอะไรมาบอกแม่มาหนูช่างวีรกรรมอะไรมา หนังอุ้มดิโอ้ย เมื่อเช้าสร้างวีรกรรมอะไรไว้บอกมา จำนนด้วยหลักฐานไหม
วีรกรรมของพี่ขามนะคะ เมื่อเช้า
<laughs>
คุณยายให้ออกมานอนเล่นอยู่หน้าบ้านนะคะ
แล้วทำอะไรต่อ พี่ขามทำอะไรต่อ
พี่เหนือเมฆด้วยความที่สงสารน้อง รู้สึกคิดเอง <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ ว่าน้องต้องอยากเข้าบ้านและน้องหิวแน่เลย ก็เลยไปแอบเปิดประตูให้น้องเข้าไปโดยไม่บอกคนอื่น
แล้ว
ปรากฏว่ายายเปิดประตูหลังบ้าน ซึ่งเป็นประตูที่ทะลุไปหา
พี่กุ๊กไก่
บ้านพี่กุ๊กไก่
<laughs> แล้วหนูทำอะไรกับพี่กุ๊กไก่
พอพี่ขามเห็นประตูเปิดเท่านั้นนะคะ
ฮะ
พี่ขามใส่เกียร์จริงๆเลยค่ะ
<laughs>
พี่ขามใส่เกียร์ไวมากเลย
เยี่ยมหมา
ไปแบบ
อืม
คุณยายก็ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรวิ่งผ่านไปแบบรวดเร็วมากเลยนะคะ
เออ
นาได้แต่บอกว่า ไปแล้วไปแล้ว เท่านั้นแหละค่ะทุกคนชุลมุนวุ่นวาย
ไปแล้ว <laughs> ไปกี่ตัว
ช่วยกัน
ไปแล้วกี่ตัวเมื่อเช้า
น่าจะหนึ่ง
หนึ่งตัว
ต้องขออภัย FC นะคะ จับไม่ทันจริงๆ แต่ว่า
ไปกี่ตัวแล้วนะเนี่ย
มันก็เป็นนิสัยของ
ต้องพาไปทำบุญละ
ไซบีเรียนจริงๆ เพราะว่า
หืม
ไซบีเรียนจะไม่ชอบ จะเป็นศัตรูกับไก่เนาะ เท่าที่ทราบมานะคะ
อืม
จะพยายามจะให้เขาเป็นมิตรกันแล้ว แต่ว่า
ทำไม่ได้จริงๆ
มันไม่ได้จริงๆ
<laughs> โอ้ยทำไม่ได้จริงเนี่ยคาหนังคาเข่าเลยเมื่อเช้า
เพราะว่าพยายามก็แล้ว ทำรั้วก็แล้ว อะไรก็แล้วนะคะ แต่ว่า
หลุดประตู
มะขามของเราก็ยัง
อืม
ชอบเวียนไปเยี่ยมพี่กุ๊กไก่จริงๆเลยนะคะ
อืม แม่มดคิดว่าเนี่ยน่าจะเลย15 โลอะไม่ไหวแล้วนะยกไม่ไหว น้องน่าจะหนัก เกิน15 โลดูท่าแล้ว หืม
ทุกคนคิดว่ามะขามหนักเท่าไหร่คะ
ลองทายกันเล่นๆนะคะ เดี๋ยวเอาไปชั่งอีก <laughs> วันหยุดเดี๋ยวเอาไปชั่งอีก แต่ไม่น่าจะแบบไปมอเตอร์ไซค์ได้แล้วล่ะต้องเอารถยนต์ไปแล้วล่ะใช่ไหมลูกอ่ะ ชวนหน้าหน่อย
ถ้าเอาไปก็ต้องเลือกกันระหว่างขามกับน้า ใช่ไหม
<laughs> เอาใครดูก้นก่อนดูก้นนางดิ ก้นใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่เขาเรียกว่าก้นหรือกะละมัง
<laughs> จริงๆอ่ะขนนางก็เยอะนะ แต่ มันแน่นมากเลยอ่ะ
แม่นี่ก็ว่าแต่ขาม
ว่าจะถามไม่ได้หรอกลูก
ขามก็ไม่ได้อ้วนเลยเนี่ย
<laughs> วันนี้ได้มาเฝ้าหน้าประตูบ้านหรือยังยังเพราะว่ายายกักขังหนูเนี่ยไว้ในบ้าน <laughs> เนื่องจากสร้างวีรกรรมไว้นะลูกนะ
เนื่องจากทำความผิดก็เลยโดน
ทำความผิดยายก็เลยไม่ให้ออกจากบ้าน
ต้องนอนหลับพักผ่อนอยู่กับคุณยายในบ้านอย่างเดียว แต่เมื่อเช้าได้มาแอบแล้ว มาส่องประตูแล้วตั้งแต่เช้า
ส่องประตูแล้วนะ อืม
พี่ขามของเราก็วาดฝันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าจะได้ออกจากบ้าน
<laughs> ดีใจเดี๋ยวลองสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ดูไหม เอาไหมลองไหมอ่ะ
ไม่ดีกว่าไหม
ลองเล่นๆว่าเธอจะมี
เดี๋ยวจะได้ไปจริงๆนะ
อาการยังไงอ่ะแม่มดลองสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ให้หน่อย
<laughs> อ๋อขอส่องนิดนึง พี่ขามส่องนิดนึง
อ่ะแม่มดลองสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ดิเขาจะได้ไปไหม
อ่ะ พี่ขามจะไปเหรอโลก
ไปแล้วไปไหมไปไหม
พี่ตัง อ้าวพี่ขามแล้วนะเอากุญแจไว้ไหนล่ะ
อ่ะ ไปไหมลูกไปไหมไปไหม
โอ้ไม่ต้องสตาร์ทเลยนะคะไปแล้ว
เอาลองสตาร์ทดูว่าอารมณ์นางจะเป็นยังไงกุญแจอยู่ไหน กุญแจมาดิ ดูดิ ดูดิว่าอยากไปไหม ใช่ไหม อ้วนไปไหมอยากมีอารมณ์อย่างนั้นไหมอารมณ์อยากไปโอ้โหนอนเฝ้า ทิ้งดิ่งแล้วดูนางทิ้งดิ่งแล้วแม่หมด แอะเลียไปทั่วเลย
ขามบอกได้อยากไปเลย
มาลองสตาร์ทก่อน
ขามบอกไม่ได้อยากไปจริงๆ
ดูอารมณ์ดิว่าอยากไปไหม อ่ะแม่สตาร์ทแล้วนะหนูจะไปไหม
ฮะ ฮะ
ไปไหม ไปไหมไปต้องขึ้นให้ได้ไปไหม ไปไหมลูกไปไหมไปไหมโอ้
โอ้
อ่ะขึ้นไปเลยขึ้นมาเลย ขึ้นเลยขึ้นขึ้น
อาการของเด็กอยากไปเที่ยว <laughs> มันขึ้นยังไงล่ะแม่
ไปขึ้นไปไหม
มันขึ้นยังไง
ก็ดูนั่งสิ
มันขึ้นยังไงฮะ
ไปไหมลูกไปไหม
ขามอยากไปแล้ว พาขามไปเว้นแด้
ตัวใหญ่บึ้มบึ้มมากเลยเอาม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 า
พาขามไปพาขามไปพาขามไป ขามอยากไป ไปเซเว่นบอก
ไปเซเว่นไหมลูกไปเซเว่นไหมไปเซเว่นกันมาเซเว่นกันมามาเลยมาเลยมาเลยหูลูกมาแล้วหูลูกมา
เซเว่นบอก ขามขอไส้กรอก
แม่พาไปซื้อไส้กรอกลูกไปเอาไหม หนูก็เหมือนไส้กรอกอยู่แล้วไม่ต้องไปหรอกเนาะโอเคไหม เนี่ยดับละ
ดับฝันหมา
ดับฝันมา
โหชีวิต
นั่งลูกนั่ง รู้แต่มารอบนี้กลับบ้าน2 วันเองนะไม่ได้กลับบ้านเลยแบบ
เศร้าใจเจงๆ ทำไมแม่ทำกับขามแบบนี้ ทำไมแม่ทำกับพี่แบบนี้
ทำแบบพี่แบบนี้เนี่ยโอ้แม่รักหนูนะลูกโอ้หนูแม่รักหนูโอ้หูลูกหูลูกใส่กันเลย
แม่ไปเว้น แม่พาขามไปเว้นแน่
เซเว่นไหม
พาขามไปเว้นแน่ ขามอยากไปเว้น
เซเว่น เนี่ยนั่งก่อนนั่งก่อน
พาขามไปนั่งรถกินลมซื่อๆก็ได้
ขอมือก่อนนั่งแล้วขอมือขอมือก่อนขอมือก่อนเร็ว
ให้มือแล้วสิพาไปบอก
ขอมือก่อน อ้วน วันนี้ฝนตกได้ออกมาไหมไม่ได้ออกหรอกเพราะใหญ่ไม่ให้ออกใช่ไหม
เห็นหูหนูไหมเห็นหูหนูไหม
ฟันหลุดแล้วอะ ฟันหลุดแล้วอะเป็นหนุ่มแล้วอะ
หมาหรือแมวน้ำ
หมาหรือแมวน้ำไม่รู้เนี่ยวันนี้อาบน้ำแล้วลูกเนาะโอเคไหม อาบน้ำกันอาบน้ำกัน
โอ้ดูขนาดตัวนะคะดูขนาดตัวของพี่ขามเรานะคะ
อีกประมาณกี่วันนะอี
นี่หมาหรือหมี
ก 8 วัน
มี FC บอกว่า อันนี้มันไม่ใช่หมานี่
นี่มันหมี
<laughs>
เต็มหญ้าอีกแล้ว
ไป สงสัย
นั่นเห็นพี่หมา
เอา มาแล้วนะคะมาแล้วนะขอสักนิด ไอ้อย่างน้อไอ้อย่างน้อ ไอ้อย่างอยู่ข้างนอกเนาะขอส่องจักหน่อยแน่
ขอส่องหน่อยขอส่องหน่อยนะ
จักหน่อยแน่
นะลูกแม่เป็นหนุ่มนะ ได้ยินเสียงรถยนต์เมื่อกี้เข้ามา โอ้โห
โอ้
วิ่งดุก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 ส่องประตูรั้วเลยอ่ะ
จักหน่อยเด้
หน่อยแน่ขอจักหน่อยแน่
พี่ขามหันมาบ๊ายบาย FC นะ
ใครเขียนประตูหน้าบ้าน
คุณยาย
<laughs> เอาไปดูหน่อยไหมเอาไปให้ FC อ่าน เอาไปให้พี่ๆเขาอ่านหน่อยใช่ไหม ได้ไหมลูกไปเที่ยวไหม แม่อาจไปออกไปข้างนอกให้แต่ขาห้ามออกนะ เฮ้ยไม่อยู่ข้างนอกแล้วนะ ไม่อยู่ข้างนอกแล้วนะ พี่ขามไปไหม พี่ขาม พี่ขามอยู่ไหนเอ่ย <laughs> คุณยายทนไม่ไหวกับ ความดื้อของน้องนะคะ คุณยายก็เลยมาเขียนไว้หน้าประตูบ้าน กลับมานี่ก็ เจ้าอ้วนอยากออกจากบ้านใช่ไหม ของ อยากออกจากบ้านใช่ไหมอ้วนอยากออกจากบ้านเหรอแต่เอก่อน แต่เอกันก่อน โอ้อยากออกจากบ้าน อ่ะเดี๋ยวแม่เข้าไปหาแล้วนะ
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ